ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาช่วงที่2นะคะกับสวยหล่อ Perfect ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเรามีวิธีการแว็กซ์ด้วยค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
แต่เราต้องขอเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะคุณจันจุธาค่ะชาวขวัญยืนค่ะ
เอาละมาละ
ค่ะมาแล้วค่ะผิวเนียนอะไรก่อนในการแว็กนั่นเองค่ะอาจารย์ค่ะ
เออ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการเลยนะครับเชิญตรง
ค่ะ
ค่ะ
กลางเลยค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะนะครับเขากลัวความสวยคุณปูนขยับขยับแล้วขยับอีก
ค่ะ
ยากค่ะ
โอ้ นะอ่ะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับชื่อคุณมีนา
มีนาค่ะ
ค่ะ
แว็กซ์มันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของเส้นขนแน่นอน
ใช่ค่ะ
ผู้หญิงไทยกับขนเนี่ยนะฮะมันมีคู่กันส่วนใหญ่เนี่ยจะมีขนเยอะไหมมีปัญหาเยอะไหมส่วนใหญ่
จริงๆแล้วผู้หญิงไทยนี่ก็ไม่ได้มีขนเยอะมากนะคะถ้า
อืม
ค่ะ
เทียบกับผู้หญิงต่างชาติฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
หนูแอบสงสัยนิดนึง
อ่ะ
คือหนูเห็นนะคะตามร้านค้าต่างๆที่เขาจะมีการบริการแว็กขนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีเป็นแว็กแบบร้อนแบบเย็นแบบโอ๊ยหนูงงมันมีหลายอย่างมากเป็นประเภทอ๋อ
เออแว็กมี กี่แบบใช่ใช่
คือแว็กซ์เนี่ยก็มีหลายอย่างค่ะอย่างที่น้องปูนบอกค่ะก็มีแว็กซ์ร้อนแว็กซ์เย็นแว็กซ์ขี้ผึ้งแว็กซ์น้ำตาลอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ค่ะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างของเราเนี่ยนะคะเราจะเลือกเป็นแว็กซ์ร้อนนะคะเพราะว่าแว็กซ์ร้อนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าแว็กซ์เย็นในลักษณะที่ว่าความร้อนเนี่ยมันจะช่วยเปิดรูขุมขน
ค่ะ
พอรูขุมขนมันถูกเปิดใช่ไหมคะเวลาที่เราดึงขนเนี่ยขนมันก็จะหลุดรากของขนเนี่ยก็จะหลุดออกมา
อืม
อื
ด้วย ซึ่งเมื่อรากขนหลุดออกมาเนี่ยนะคะ
ม
มันก็จะช่วยให้ขนเนี่ยขึ้นค่อนข้างช้าช้ากว่าแว็กซ์ประเภทอื่นๆ
ค่ะ
ครับ
อาจจะ 2-4 สัปดาห์ได้เลยนะคะ
อืมอืม
ครับผมแล้วหน้าร้อนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะโชว์ในเรื่องของ คือมันปัญหาของขนในหน้าร้อนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากตรงไหนบ้างครับที่เขานิยมในการแว็กซ์มากที่สุด
ก็จริงๆในหน้าร้อนเนี่ยค่ะสาวๆก็จะใส่ชุดว่ายน้ำ
อ่
อ่
ใช่ไหมคะ
า
า
ก็จริงๆก็แว็กซ์ได้ทั้งตัวเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แบบว่านุ่งกระโจมอกตีโป่ง้
ก็ได ค่ะบิกินี่อะไรก็ได้หมด
หนู
อ๋อ
แว็กซ์ได้หมดทั้งตัว
หนูขอถามอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เออ
แว็กตรงนั้นแหละคะ
เออ
ก็ได้ค่ะ
บิกินี่แว็กซ์
อ๋อบิกินี่แว็กซ์
แต่บิกินี่เนี่ยถ้าจะแว็กซ์เนี่ยก็ควร
เออ
ค่ะ
จะเลือกร้านที่มีความเชี่ยวชาญนะคะเพราะว่า
อ้อ
อ๋อ
มันค่อนข้างจะบอบบาง sensitive ใช่ค่ะ
อ๋อผิวตรงนี้มันบอบบางมาก
เรามาดูเลยไหมคะว่าแว็กมีอะไรบ้าง
เออ อ่ะมาดูกันนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับไปทางนู้นกันอ่ะสาธิตเลยวันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาสาธิตด้วยใช่ไหมคุณ
เออ ค่ะ
ค่ะ
มีนา
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้จะทดสอบแว็กซ์ส่วนไหนบ้างครับ
วันนี้เราจะแว็กซ์ขนนะคะคือ
อ่ะ
ค่ะ
แว็กซ์แขนนะคะคือ
แว็กซ์ตรงแขน
ค่ะคือแว็กซ์เนี่ยก็จะมีหลายหลายชนิดนะคะแต่สำหรับแว็กซ์แขนเนี่ยเราจะใช้
ครับ ครับ
strip wax เพราะถือว่าเป็นแว็กซ์บริเวณที่เป็นหนังบริเวณที่กว้างนะคะแข
อืม
อืม
นขาหลังอกอะไรเงี้ยนะคะเรา
อ่า
ค่ะ
จะใช้ strip wax
ครับ
แต่ถ้าเป็นบริเวณ sensitive เราจะมีอีกตัวหนึ่งชื่อ hot wax
อ
Hot Wax
ืม
ค่ะ
นะครับเนื้อของ wax เนี่ยมันเท่ากันไหมมันใช้เฉพาะที่หรือว่า
ก็มันใช้
ได้ทั้งหมดเลยทั้งร่าง
เฉพาะที่นะคะเพราะว่าอย่าง
เฉพาะที่
hot wax เนี่ยเราจะทำบริเวณเล็กๆดึงทีละนิดค่ะ
เชิญเลยครับ ร้อนยังเอ่ย
ร้อนแล้วค่ะ
สาธิตไปด้วยเราคุยกันไปด้วยดี
อ๋อ
ค่ะ
กว่า
ต้องถามขั้นตอนแรกเลยในการแว็กซ์ขนค่ะ
ค่ะก็คือเราต้องทำความสะอาดก่อนนะ
อ๋
ค่ะ
คะ
ความ
ทำความ
อ
สะอาด
สะอาด
ผิวก่อนใช่ไหม
ผิวหนังบริเวณนั้นนะคะ
ฮะ
อ๋อ
จะแว็กซ์ตรงไหนก็ต้องทำความสะอาดก่อน
ค่ะ
ครับ
อ๋อนี่ก็คือเรากำลังทำความสะอาดอยู่
อันนี้เริ่มต้น
ใช่ค่ะ เป็นขั้นตอนที่1
นะคะ
ทีนี้แว็กซ์กับผู้หญิงเนี่ยเป็นของคู่กัน
ค่ะ
แล้วมีผู้ชายไปแว็กซ์บ้างไหมเออ
อ้อ
มีนะคะ เดี๋ยวนี้
วู้ฮู้ <laughs>
สุภาพบุรุษก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
ตัวลอยตัว
ค่ะ
นะคะก็มีแว็กซ์เหมือนกัน
ลอย
บางท่านก็มาแว็กซ์หนวด
อ่ะ แว็กหนวดมี
ค่ะ
นวด
คิ้วอะคิ้วมีไหม
นวดด้วยเหรอคะ
คิ้วก็มีค่ะแว็กขาก็มีนะ
แล้วฮะ จริงเหรอแว็กขาได้มีไปด้วยเหรอ
ค่ะ ขนหน้าอก
อะไรอย่างเงี้ยหลังขน
อ
อ๋
หน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
อ
อ่ะพอเราทำความสะอาดผิวแล้วจากนั้นมาค่ะ
ฮะ
เราก็จะป้ายแว็กซ์นะคะ ทีนี้เราก็
ค่ะ อัน
น้อง
นี้ขอถามแว็กซ์อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นโก
เดี๋ยวขยับตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับ
แว็กซ์ ได้
อ๋อเป็น
เออจะได้เห็น
ค่ะ
ด้วยกัน
Glow Wax นะคะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้เรานำเข้ามาจากประเทศอะไรคะเนี่ย
ขอมือจับลองเออ
ของ Glow Wax ตัวนี้
ออสเตรเลียค่ะ
อื
อ๋อ
ม
อย่างน้องนี่ก็ขนไม่ได้ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ
ไม่ค่อยเยอะ
น่าจะไม่กี่ครั้งก็น่าจะได้
อืม อ๋อครับ
ทีนี้
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเขาจะไป ใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยเออ อยากจะแว็กซ์ส่วนไหนได้บ้าง
ก็แขนขา
แขนขา
underarm
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผู้ชายบอกว่าผู้หญิงบางคนถ้ามีขนแบบลายขนเล็กๆอ่ะเขาบอกมันเซ็กซี่เออ
เซ็กซี่ เซ็กซี่หรือน่ากลัวสำหรับดิฉันน่ากลัวนะคะ <laughs> ค่ะ
อันนี้ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะต้องดูนิดนึง เพราะว่า อย่างร้านของเราอะค่ะ เราจะปาดไม้อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ปาด
ค่ะ
อ่าอ่า
ปุ๊บเราจะทิ้งเลย เราจะไม่มีการจุ่มซ้ำลงไปในหม้อ
อ๋อถ้า
เดิม ซึ่งบางร้านเนี่ย
ค่ะ
ที่อาจจะไม่ได้เน้นมากเนี่ยเขาก็จะจุ่มไปมาจุ่มแล้วจุ่มอีกอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อะไร
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ ไม่ค่อยใช่
อ๋อเพื่อความสะอาดโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
เงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
คะ
นี่คุณปูนผมเองเคยประสบการณ์เรื่องของ
ค่ะ
wax underarm จริงๆผมไม่รู้ว่าความอุ้ยมาแล้วอุ้ย
ออกมาแล้ว
อันนี้ก็คือ
อุ้ย
สำหรับ strip wax นะคะ คือเราป้ายแว็กเสร็จเราก็จะเอากระดาษเนี่ยนะคะ
อุ้ย
ถๆ
ดึงขึู้น
แล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้น
อ๋อแค่นี้เองเหรอคะ
ค่ะเร็ว
อ๋อ
ดู
มาก
ตอนแรกคิดว่าจะดูเจ็บแบบปวดร้าวมากที่หนูไปโดน
อ๋อไม่ค่ะถามนางแบบไหม
อ๋อ
มา
คะ เจ็บไหมคะ
เจ็บไหม นิดหน่อยฮะ นิดหน่อยนี่ของผมเคยที่อันนี้ underarm ลงไปเสร็จเรียบร้อยร้อนมากๆโปะเข้าไปเขาถามผมถามอุ้ยมันร้อนอะเขาบอกว่า
นิดหน่อย ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้
เหมือนมดกัดค่ะคุณโสภาสเออแล้วก็นอนนอนเหมือนมดกัด
ค่ะ
เป็นไงคะเนียน
ชวนคุยชวนคุยแควกทีเดียวขึ้นมาเลือดออกมาเต็มเลยแล้วพอเลือดออกก็ทำไงป่ะเอาแป้งฝุ่นเด็ก
ค่ะ
นัด
เทใส่
โปะเลย
ทำอีก
โปะตบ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 อ๋อนะแล้วอย่างนั้น
ทำต่อ
แหม
เกิดอย่างนั้นผิดหรือถูกครับ
ที่มีเลือดซิบซิบซิบอะค่ะ
ที่ผมเจอมาเลือดซิบมา
คือจริงๆ มันไม่ควรจะเลือดซิปอะนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อืม
เวลาที่ก่อนแว็กเนี่ยเขาจริงๆ เขาต้อง test นิดนึงว่าอุณหภูมิมันโอเคไหม
อ๋
คือถ้ามัน
อ๋อเออมันเกิดจากเพราะว่าแว็กมันร้อนเกินไปหรือเปล่าฮะ
อ
ก็อาจจะด้วย <laughs>
ด้วยใช่ไหม
คือเราต้องดูว่าอุณหภูมิมันโอเค ถึงจะไปแว็กซ์ลูกค้าไม่งั้นผิวอาจจะ burn ได้นะคะ
อืม อืมแต่โชคดีนะ
ค่ะ
รักแร้ไม่ดำอ่ะ
<laughs> หนูขอแอบถามนิดนึงเรื่องราคาค่ะอ๋อยัง
<laughs> เอ
อ๋อ
ไง
อ
ถ้าอย่างแว็กซ์แขนของเราเนี่ยนะคะ อยู่ที่ราคา
ค่ะ
700 บาทค่ะ
ก็คือทั้งแขนทั้งสองข้าง
ครึ่งแขนนะคะแล้วเราจะมีเต็มแขนก็จะอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
คือจริงๆเราต้องดูด้วยว่าเราแว็กคือจริงๆมันแว็กได้ทั้งร่างกายอะค่ะก็ดูว่าตรงไหน
ค่ะ
อืม
บางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าขน อย่างสุภาพบุรุษก็อาจจะเยอะกว่าผู้หญิงอะไรเงี้ยเรา
อ่า
อืม
ก็จะมีอีกราคาหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายไปแว็กขนหน้าแข้งด้วยเหรอ
ก็มีค่ะแต่ผู้ชายส่วนมากก็จะแว็กอกหลัง
อ๋อแว็
หนวด
อ๋อ
กอกกระหนวดอ๋อ
จอนไหลอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ขอแอบถามนิดนึงหลังจากที่เราแว็กซ์แล้วอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกแสบหรือว่าต้องบำรุงผิวยังไงคะ
เออ
คือจริงๆก็ไม่ได้ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ว่าหลังจากแว็กซ์เนี่ยอาจจะไม่ควรสครับ
ก็ปกติอืม
อ๋
อย่าไปขัดตัวอะไร
ค่ะอ๋อ
อ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนมาก็ไม่ควรสครับมาไม่ควรที่จะยิงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ควร
อืม ครับ
อืม
ครับผมเอาละ
นี่ไงอาจารย์ขาเรียบร้อยแล้วดูสิคะก่อนและ
โอ้ใสอะ
เนียน
หลัง
เนียนขึ้นเลย
ผ่องด้วยเออแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยต้องไปติดต่อที่
อ่า ค่ะ
Waxolut ได้ที่ไหนครับ
อ๋อร้านของเรานะคะอยู่ชั้น
ครับ
B1 นะคะสยามพารากอนนะคะโทรนัดหมายล่วงหน้าได้นะคะที่
ฮะ
ค่ะ
ครับ
หมายเลข 026107774 นะคะ
ฮะ ครับแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมบอกว่ามาจากรายการสวยหล่อ Perfect จะมีอะไรพิเศษให้หรือเปล่าครับ
ก็คือ ก็เราจะลดให้ 15% นะคะ
โอ้
ครับ
ถึงวันที่
ย
30 พฤษภาคมค่ะ
ว้
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
าว
อื
อืม
ม
แล้วผมถ้าผมไปเนี่ยคงจะแบบว่าไม่มีการเอาแป้งฝุ่นเด็กมาอัด
โปะมาก
ถ้าอาจารย์ไปอาจจะเอาผ้าให้กัด
โอ้โห
โอ้โห
อย่างกับคลอดลูกเนี่ยโอ้โห
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเรื่องแว็กซ์แล้วนะคะ
อ่ะ ครับ
ขนเรียบเนียนใสแล้วอาจารย์
ค่ะ
อ่า
ขา พร้อมหรือยังคะ พร้อมจะโชว์เรือนร่างรับหน้าร้อนหรือยัง
ใช่อยากให้หลายๆคนได้เห็นนะว่าเมื่อแว็กกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะต้องไปออกแดดใส่ชุดว่ายน้ำใส่ต้องโชว์กันแล้วล่ะทำยังไงบ้างแต่ว่าช่วงนี้เราต้องพักกันก่อนดีกว่าไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะให้ท่านผู้ชมได้ไปทำใจกันนิดนึงก่อนไปกินน้ำไปเตรียมใจกันนิดนึงว่าจะได้เห็นชุดว่ายน้ำสวยๆเขาเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่ก่อนครับ
<laughs>
ค่ะ